ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีพิจิกนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นดาวอังคารดาวเจ้าตัวของคุณยังคงโคจรอยู่ในเรือนวินาศ สัปดาห์ที่แล้วเป็นช่วงที่ชาวพิจิกนั้น หงุดหงิดแล้วก็จิตตกง่ายมากๆเพราะดาวเจ้าตัวเสือกไปอยู่ในเรือนวินาศเข้าใจไหมไปอยู่กับเล็งกับดาวมนุษยู เออทำให้เราจุกจิกและหงุดหงิดอะไรของเราก็ไม่รู้นะครับแต่โชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้ ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนการงานและดาวพุธเจ้าเรือนลาภะกำลังจะทับย้ายมาทับลัคนาส่วนดาวศุกร์นั้นอยู่ในเรือนการเงินดาวพฤหัสนั้นไปอยู่ในเรือนที่สี่ภพพันธุพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์การเงินการทองยังคล่องตัวดีครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ก็จะมีอยู่วันเดียวที่ต้องระวังเรื่องเงินนั่นก็คือวันเสาร์ นะวันเสาร์ที่ยี่สิบพฤศจิกายนระมัดระวังเรื่องเงินนะอย่าไปอะไรผิดพลาดเรื่องเงินนะบอกไว้ก่อนนะนะครับ อย่างไรก็ดีก่อนหน้านี้ชาวลัคนาพิจิกนั้นดาวแม่งเดินวินาศแม่งตั้งสามดวงทั้งอาทิตย์ทั้งอังคารทั้งพุธ พิจิกเครียดงานเยอะงานหนักภาระเยอะจิตตกโคตรแม่งมีอะไรจุกจิกใจหลายเรื่องอะเอาสรุปง่ายๆแล้วกันแต่วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนดาวจะย้ายออกมาสองดวงแล้วก็คือดาวอาทิตย์และดาวพุธ ซึ่งก็เป็นการย้ายที่ดาวสองดวงนี้มาทับลัคนาของตัวคุณเองภาระจะค่อยๆคลี่คลายไปทางที่ดีอะไรที่เราคุมเกมไม่ได้ในเรื่องของการงานเรากลับที่จะคุมเกมได้มากยิ่งขึ้นเพราะดาวการงานมาอยู่กับตัวมันไม่เกินความสามารถของชาวลัคนาราศีพิจิกซึ่งก่อนหน้านี้ชาวพิจิกนี่อ่วม นะครับในเรื่องของงานหรือการแก้ปัญหาต่างๆก็ดาวเดินวินาศตั้งสามดวงอ่ะ เออดาวเดินวินาศตั้งสามดวงเนี่ยมันย้ายสองดวงในวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเนี่ยก็เบาลงไปตั้งเยอะแล้วนะครับ วันจันทร์นะครับงานก็ยังโอเคอยู่ไปได้ด้วยดีวันอังคารนะครับจะหงุดหงิดระวังคำพูดจะสื่อสารอะไรกับใครขอให้เลือกใช้คำพูดที่ดีนะครับพุธพฤหัสเป็นสองวันที่ happy ขึ้นการเงินก็จะดีมีความสุขด้วย happy ด้วยความรักก็ happy ด้วยวันศุกร์นะครับก็การงานเข้าที่เข้าทางดีมากวันเสาร์ระวังเรื่องการเงินการทองวันอาทิตย์ก็เรื่อยๆวันอาทิตย์อาจจะมีเรื่องจุกจิกขัดแย้งกับเพื่อนฝูงนิดหน่อยหรือพูดจาไม่ค่อยเข้าหูกันก็ได้ นะครับแต่ภาพโดยรวมๆทั้งหมดของชาวลัคนาราศีพิจิกดาวขยับเดินดีขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นอาทิตย์และพุธที่มาทับลัคนาดาวศุกร์ที่ลอยอยู่ในเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนการเงินมันเป็นปทุมเกณฑ์นั่นก็คือดาวพฤหัสเนี่ยแหละโหราศาสตร์มันลึกซึ้งครับลึกซึ้งมากไม่ธรรมดาหรอกนะครับฉะนั้นดาวที่มีการโคจรแบบนี้ก็ทำให้การเงินของคุณนั้นฟุ้งฟริ้งมีเงินใช้ตลอดสบายใจได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องความรักนั้นดาวเจ้าเรือนคู่ครองคือดาวศุกร์นะครับมาอยู่ในเรือนการเงินคู่จะนำลาภผลนำโชคดีในเรื่องเงินเงินทองทองมาให้มาอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสและดาวพฤหัสเองก็ไปเป็นปทุมเกณฑ์พยายามสื่อสารพยายามพูดจากันในทางที่ดีโชคลาภจะเกิดขึ้นแบบอัศจรรย์จริงๆนี่คือชาวลัคนาราศีพิจิกส่วนคนที่ยังโสดอ่าเป็นไปได้นะครับว่าจะมีคนที่มีฐานะหรือมีโปรไฟล์ที่ดีมาถูกอกถูกใจกันก็ได้ขอให้โชคดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี